สวัสดีค่ะพบกับคณิ้งกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Naphat Property ค่ะ วันนี้นะคะคณิ้งพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่โครงการวรารักษ์ค่ะ รังสิตคลองสามปทุมธานีเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ที่มีพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ และความพิเศษของโครงการวรารักษ์นี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะอยู่ภายในโครงการพร้อมกับโรงเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมเลยค่ะเดี๋ยวตามคณิ้งเข้ามาเลย สำหรับตรงที่คันนิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ จอดรถได้เนี่ยหนึ่งคันเลยค่ะ หรือมีกระบะคันใหญ่ๆนะคะ Ford Ranger Raptor นะคะ ก็สามารถจอดได้เลยค่ะ หรือจะเป็นรถกระบะที่ต่อโครงหลังคามานะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยสามารถจอดได้สบายเลยค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะ ทุกคนจะมีทางเข้าออกบ้านเนี่ยอยู่สองช่องทางเลยค่ะ ช่องทางหลักคือทางด้านซ้ายมือคันนิ้งเลยนะคะ จะเป็นประตูไม้สักบานนี้เลยค่ะ เข้าไปเนี่ยจะเชื่อมกับทางห้อง living area ของภายในตัวบ้านนะคะ และฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ห้องหนึ่งเลยค่ะทุกคนที่อยู่ทางด้านล่างนะคะ ก็อาจจะเป็นห้องส่วนตัวเนาะที่เราแบบไม่อยากวุ่นวายกับภายในบ้านนะคะ สามารถเดินเข้าออกช่องทางทางหน้าบ้านตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เข้าพาทุกคนไปดูข้างในกันเลยค่ะตามมาเลย โอ้โหทุกคนดูสิภายในนะคะได้ตกแต่งไว้แบบอย่างน่ารักนะคะ แล้วก็จัดเซตโซฟานะคะโต๊ะนั่งเล่นเนี่ยไว้ให้ดูแล้ว จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักเลยนะคะ ที่เราสันทนาการกับครอบครัวเลย ทางฝั่งขวาคันนี้นะคะจะเป็นมุมทีวีค่ะ สามารถติดตั้งทีวีได้เลยนะคะ หรือวาง sideboard น่ารักน่ารักสักตัวเนี่ยได้มุมนั่งดูทีวีที่ น่ารักน่ารักมุมหนึ่งแล้วค่ะ สำหรับห้องทางด้านซ้ายมือคันนี้นะคะ จะเป็นห้อง master bedroom ห้องใหญ่เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวตามคันนี้มาเลย เนี่ยทุกคนกว้างมากเลยนะ ถ้าดูแล้วนะคะก็คือจากพื้นกระเบื้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า แผ่นเลยที่เป็นพื้นแกรนิโตผืนใหญ่เลยนะคะ ความกว้างห้องเนี่ยคือสามารถวางเตียงห้าฟุตได้เลย และความยาวของตัวห้องนะคะ สามารถจัดสรรพื้นที่ของโต๊ะนั่งทำงานนะคะ หรือว่าจัดสรรพื้นที่ที่เป็นเก็บตู้เสื้อผ้าหรือของใช้ส่วนตัวเพิ่มเติมได้อีกเลยค่ะ สบายมากๆเลย มาที่โซนนี้กันค่ะทุกคน สำหรับมุมนี้นะคะ มาถึงปุ๊บก็ต้องเจอเลยเป็นมุมโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ สุดแสนน่ารักนะคะ เราไว้นั่งทานอาหารกับครอบครัวสันทนาการกับครอบครัวที่มุมนี้ได้เลยค่ะ มุมนี้นะคะเราก็จะแต่งไว้ให้แล้วทุกคนนะแล้วก็มุมนี้สามารถนั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ ในงบการแต่งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนี้นะคะ บอกเลยว่างบราคาหลักพันผ่านแอปส้มเท่านั้นนะคะทุกคนก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้ YouTube นะคะ ไปค่ะเราเราไปที่ฝั่งนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุม รับแสงรับออกซิเจนของบ้านหลังนี้กันค่ะทุกคน เพราะว่ามุมนี้นะคะ ความตั้งใจคือเราตั้งใจทำเป็นห้องซักล้างค่ะ ที่เราเนี่ยสามารถตากผ้าได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นมุมโปร่งโล่งเลย คือไม่มีไม่ได้มีหลังคา ก็สามารถปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่าตากผ้าเนี่ยก็แห้งสนิทเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของผ้าอับชื้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นหลังคาโปร่งใสให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องครัวกันค่ะทุกคนตามคันนี้มาเลย โอ้โหทุกคน ตรงนี้นะคะเราก็ได้ทำเคาน์เตอร์บาร์ไว้ให้แล้วนะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวปิดพร้อมใช้งานเลย ในมุมตรงนี้จะมีเตาแก๊สนะคะติดตั้งมาให้แล้วหลังนี้เนี่ยคือเราพิเศษสุดๆเลยนะ คือเราให้เตาแก๊สนะคะ แล้วเราก็ให้ hood ดูดควันแบบนี้เลยค่ะ ซึ่ง hood ดูดควันนี้นะคะ ก็สมสมมติว่าเราทำผัดกับข้าวนะคะ ที่เราต้องใช้ควันเยอะเช่นผัดกะเพราผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ hood นี้สามารถเอาอยู่ได้เลยค่ะ มาที่มุมนี้ค่ะทุกคนเป็นเรียกว่ามุมรับแสงของบ้านนะคะ ระหว่างที่เราล้างมือกันไปนั้น เราก็จะได้เห็นกับบรรยากาศต้นไม้หรือวิวสวนหลังบ้านเล็กๆของเราที่เราได้ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็เราติดตรงนี้เป็นกระจกบานเลื่อนให้นะคะ เพื่อที่จะสามารถเปิดหรือสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยอันนี้ก็ติดสุขภัณฑ์ไว้ให้แล้วทุกคนพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ฝาผนังเนี่ยเราก็ติดเป็นกระเบื้องให้นะคะ เพื่อที่เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยก็จะได้ทำความสะอาดอย่างง่ายยิ่งขึ้นฝักบัวนะคะเป็น rain shower นะคะ ที่สามารถใช้ได้อย่างสองช่องทางช่องทางบนและช่องทางล่างนะคะสำหรับมุมนี้ค่ะเป็นมุมล้างมือนะคะ ซึ่งสุขภัณฑ์ตรงนี้นะเราก็เลือกคัดสรรจากแบรนด์เคาน์เตอร์ดังนะคะ มาให้ใช้เลย แน่นอนว่าเรื่องของความคงทนหรือคุณภาพเนี่ยต้องไว้ใจให้กับทาง Naphat Property ดูแลได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่ชั้นสองเลยค่ะสำหรับชั้นสองนะคะ เป็นชั้นลอยเลยค่ะทุกคนก็จะมีห้อง master bedroom ห้องใหญ่ห้องหนึ่งเลยค่ะห้อง master ห้องใหญ่นะคะวางเตียง ห้าหก ฟุตได้อย่างสบายเลยค่ะเหมาะสำหรับการนอนหลับนะคะ เพราะว่าเป็นห้องปิดแล้วก็ตรงนี้เราทำกระจกบานสไลด์นะคะ เพื่อให้อากาศเนี่ยถ่ายเทสะดวกแล้วก็โปร่งดูโปร่งโล่งสบายค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น terrace นะทุกคนก็สามารถออกมาสูดอากาศได้เลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะ ก็จะได้มุม terrace น้อยๆนะคะ ไว้จิบกาแฟยามเช้าได้เลยนะคะ สบายมากๆเลยในมุมนี้ และสำหรับใครที่ดูบ้านหลังนี้แล้วชอบถูกใจนะคะคันนี้แนะนำเลยว่าต้องรีบเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สามารถนัดชมโครงการเนี่ยได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นโครงการวรารักษ์นะคะคันนี้เนี่ยฟรีให้ทุกอย่างนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าโอนค่าประเมินจดจำนองนะคะ และอื่นๆนะคะ อีกมากกว่า สิบ รายการเลยค่ะ พร้อมกับถ้าใครที่พร้อมจองนะคะ เพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็รับโปรประจำเดือนของเราไปได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมครั้งนี้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยครั้งนี้จะพาทุกคนไปชมบ้านหลังไหนครั้งต่อไปนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับวันนี้ครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย